ของดีเยอะเลยครับพี่น้อง ใครที่ มีฝีมือทางด้านการซ่อมนะครับ มาเลือกมาชมกันได้นะครับ คลิปนี้อยู่กันที่ร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมก็ อยู่ในโซนของดอกลำโพงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของตู้หรือว่าดอกนะครับ ตู้ก็เยอะนะ วันนี้เจาะดอกกันดีกว่ามาพี่น้อง ให้สำหรับสายช่างนะครับ หรือว่าท่านใดที่ อยากเอาไปฝึกวิชาการซ่อมนะครับ ก็มาเลือกกันได้นะพี่น้อง ดอกดีๆนี่มีเยอะเลยนะครับผมอันนี้ดอกอะไรเนี่ย นะครับผมนี่เอานี่ หูจักบ่พี่น้อง NPE อู้นี่โครงก็มีนะพี่น้องนะครับ อันนี้เป็น P Audio นะ Challenger พี่น้องนี่ นะครับโซนนี้จะเป็นดอกเสียเลยนะครับ ก็คือ ขายตามสภาพเลยนะครับ อันนี้จะเป็น800 วัตต์นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น Audio Device นะครับ เยอะนะ15 นิ้วครับพี่น้อง P Audio แน่นอนครับ กระดาษแบบนี้ ไม่แน่ใจนะ นี่ โครงก็มีนะพี่น้องเนี่ยครับ ดูเอานะ เผื่อได้เจอของดีกันนะ ราคาก็มาเลือกกันเอาครับ อยู่ที่เมืองบุรีรัมย์นะครับ PCM พี่น้อง11 นิ้วครับ นี่ เยอะเลยนะ อันนี้ 15 นิ้วนะครับ เป็น 400 วัตต์นะครับ ตัวนี้ ก็คล้ายๆ 650 นะ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น 15 นิ้วนะครับ อันนี้จะเป็นดอกซ่อมหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็คือต้องเอาไปเช็คเอาไปซ่อมกันเอาเองนะครับ มาเลือกกันเอา 12 นิ้ว 10 นิ้วอูเยอะเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อันนี้เคยเห็นไหมพี่น้อง NPE บ่เนี่ย โปรซาวไม่เคยเห็นนะ นี่พี่น้อง เยอะครับนี่มีโอก็มีนะ มาเหมาได้นะครับ ใครที่สายช่างนะครับ มาเลือกกันเอา นะครับ นี่ดอกดีๆเลยครับผม พี่น้องเอา นี่ P Audio 500 วัตต์นะครับ ทำเบสหรือทำอะไรอ่ะ เยอะมากครับ12 นิ้วครับคันนี้โครงโลก็มี เนี่ยนี่อะไร15 นิ้วอ่ะ15 นิ้วนี้จะเป็น 1,000 วัตต์นะครับ22 222อะไรนี่2226ครับพี่น้อง บางดอกผมก็ไม่เคยเห็นนะ นะครับนี่ มรณภาพกันอยู่นี่หมดเลยนะครับ มาเลือกกันเอาได้นะครับใครที่สายช่างนะครับ อย่าเอาไปซ่อมนะครับ ดอกใช้งานได้ก็มีนะฝั่งโน้นก็มาชมกันเอา มาเดี๋ยววันนี้เรามาบุกดูกันหน่อยครับนี่ไอบ้าซับวูเฟอร์ครับ มีใครเอาไปซ่อมไหมนะครับ เยอะเลยโอ้โหนี่ นะครับบางดอกก็ใช้งานได้ก็พร้อมที่จะขาย บางดอกก็พี่น้องต้องเอาไปบิ้วกันเอานะครับ ส่วนมากก็จะมีดอก2ดอกนะครับบางตัวก็เป็นโครงแบบนี้นะครับ นี่ P-Audio ก็มีนะครับเยอะเลย อันนี้ซับวูเฟอร์ของไอบ้านะครับ นี่นะครับ มาเลือกกันเอานะบางดอกก็ใช้งานพร้อมใช้งานเลย แต่ส่วนมากโซนฝั่งนี้จะเป็นดอกส้มนะครับ คือต้องเอาไปซ่อมเองนะ นี่ครับ2241ใครหาดอก2ดอกนะหรืออยากเอาไปซ่อมนะครับอยากเอาไปลองดูก็ มาเลือกมาชมกันได้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นดอกที่เสียเลยใช่ไหมนาย
ครับ ดอกเสียกับดอกซ่อม
ส่วน ก็ขายตามสภาพเลย มาเลือกเอาได้ โซนนี้ด้วยไหม ข้างล่างนี่
ครับใช่ครับ
ทั้งหมดเลย โอ้เยอะเลยนะ ซ่อมไม่ทันแล้วนะครับนี่ น้องเบียร์ซ่อมไม่ทันแล้ว ก็พี่น้องถ้าใดที่สนใจเนาะ มาหยิบยกเอาไปบิ้วกันเอาได้เลย อยากเอาไปลงวิชาเรื่องราคาก็หลังไมค์โทรมา นี่ครับเยอะนะ โอ้ยพี่น้อง IF ครับ ทาดาครับ อันนี้กิฟนะครับนี่ อันนี้เรียวเทคนะ บางดอกเนี่ยผมเพิ่งจะเคยเห็นนะ นะครับเพราะว่า บางดอกก็ มากันทั่วสารทิศเลยครับผม เยอะจริงนี่ มาพี่น้องมาช่วยกันยกไปซ่อมกันเด้อ21 นิ้วครับผมมีใครลองไหม ของอะไรนี่ เบิ่มเลยนะนี่ อันนี้ก็เป็นของกิฟนะครับ เนี่ยเริ่มทยอยซ่อมแล้วครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนบนเตียงนี่คือใช้งานได้นะครับบนเตียงนี่คือใช้งานได้แล้วนะครับ15 นิ้ว12 นิ้ว18 นิ้ว21 นิ้ว มาเลือกกันเอาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์ครับผม18 100มีอยู่นะนี่1899สวยๆ มาดูกันต่อครับ ดอกส้มดอกส้ม BM กิฟ นี่ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกค้าโรส้มใช่ไหมอันนี้เป็นดอกของร้านเราเลย
ใช่ครับ
ที่เรากำลังทยอยซ่อม ท่านใดที่อยากจะมาตัดก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับแผนกซ่อมผมก็ไม่ทันแล้ว ของลูกค้าก็เยอะใช่ไหม
ครับจะอยู่ฝั่งโซน
โอ้ของลูกค้าจะอยู่โน้นแต่ถ้าอยู่บนแท่นเนี้ยคือเนี้ย รอให้ในช่างของผมซ่อมอย่างเดียวเลย ก็เลือกเอานะครับพี่น้อง ดอกดีๆเยอะนะ ยี่ห้อแบบหลายยี่ห้อเลยแต่ต้องมารื้อเอาแต่ถ้าจะให้ช่างผมซ่อมว่า อีกนานก็จะเสร็จ
ครับอย่างตัวนี้ก็ดอกเสียมา
ก็มีราคาให้ถ้าว่าใครซ่อมเองได้
ใช่ครับ
ทักกันเข้ามาได้
ทีนี้ก็มีไว้ขาย ก็ซื้อไว้ไปด้วยเลยก็ได้
มีขายเยอะ ถ้าจะรอให้ซ่อมก็รอนิดนึง
ครับ
แต่ถ้ารอดอกที่พร้อมใช้งานก็มีนะเนี่ยเยอะเลยฝั่งนี้ก็เลือกเอาเนาะ
ครับ
แต่ก็โซนนี้อยากให้สำหรับ ที่ช่างทุกท่านที่แบบอยากเอาไปต่อยอดราคามันก็จะถูกลงเลยนะ
ใช่ครับ
แต่ผมจะตอบไม่ได้หรอกเนี่ยว่าท่านอยากได้ตัวไหนก็ เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้นะครับก็ ทักถามกันเอานะครับหรือว่าจะ add ไลน์กันเอาก็ได้นะครับ จริงๆอยากให้มาเองดีกว่าเด้อพี่น้องนะครับคลิปนี้ผมอยากให้มาดูเองดีกว่าเพราะว่า จะได้เห็นสภาพด้วยว่า เราพอที่จะไปซ่อมต่อได้ไหมบางอันมันก็หนักเนาะนายเนาะ
ใช่
บางทีตั้งใจว่าอยากได้อีกรุ่นหนึ่ง อาจจะได้อีกรุ่นหนึ่งก็ได้นะ ส่วนดอกมือสองมือหนึ่งก็ มีจัดจำหน่ายให้เหมือนกัน ถามกันเข้ามาพี่น้องนู่นจากนู่นมาถึงนี่เลยนะ นี่คือดอกพร้อมใช้นะ ยังไม่รวมกับที่อยู่ด้านในด้วยนะ ด้านในนี่มือสองเยอะเลย แล้วก็ตู้ ก็เยอะนะ PN ยังอยู่ไหม
ยังอยู่อยู่ครับ ตู้ PN
ใบเท่าไหร่
2,750
2,750
ครับเอาหลายใบก็ลดได้คุยกัน
อ๋อ มีอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้เหลืออยู่10 ใบ
เหลืออยู่10ใบ
ครับ
2,750 บาท นี่ PN นะครับ80 PS ล่ะ เนี่ย RCF
ตัวนี้ใบละ950 บาท
ใบละ 950 15 นิ้ว
ครับ
อ๋อนี่เป็น PS นะครับ Audio 101เด้อตัวนี้ก็ จัดกันได้นะครับ ตู้นี้มีเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ทยอยทำสีให้ฝั่งนู้นนะครับ พี่อยากรู้ราคาตัวนั้นนะครับ
ตัวไหนครับ
เนี่ย18กิบอะ
ตัวนี้
ทราบอยู่
3,900 บาท
สภาพเดิมเลย โอ้ เอา ไม่ต้องพูดถึงตัวนี้มือหนึ่ง 5,000 กว่าบาทนะ
ใช่
ใช่ไหม เอาก็ขอบคุณด้วยขอบคุณน้องเบียร์ด้วย
ครับ
นะเดี๋ยวให้ไปทานข้าวแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันเด้อพี่น้องใครที่สนใจก็คลิปนี้เน้นในส่วนของดอกมือสองแล้วก็ดอกส้ม ใครที่อยากจะเอาไปบิ้วเอาไปต่อยอดก็ มาดูที่ร้านเอาอยู่ที่บุรีรัมย์แต่ถ้าว่ามาไม่ได้จริงๆแต่เห็นในคลิป ก็ โทรเอาเดี๋ยวจะประสานงานให้น้องเดีย คัดแยกให้สายช่างเรา ถ้าโรแต่น้องเบียร์ส้มคนเดียวก็ปีใหม่ก็ไม่เสร็จแล้วพี่น้อง <laughs> เข้ามาทุกวัน
ครับ
ส้มออกทุกวันวันนี้เสร็จกี่ดอกแล้ว
นี้เสร็จไป4 ดอก
4 ดอกแล้ว
ครับ ก็ของลูกค้าค้างลูกค้าอยู่6 ดอก
ลูกค้าชี้ตูดแล้ว
ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากเลย
ครับผม
นะครับนะครับมาก็เดี๋ยวให้บริการกันได้เลยครับผมอันนี้ดอกพร้อมใช้งานอยู่ฝั่งนี้นะครับพี่น้องเยอะเลยเลือกเอาโทรเอา นะครับแต่ถ้าว่าสายมือสอง ฝั่งนู้นเลย ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ